เด็กน้อยเคยพูดเล่นกันเล่าเรื่องความฝันว่าอยากเป็นอะไร บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอ ส่วนบางคนพ่ออยากให้เป็นครู
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสร้างภาพด้วย Gemini นะคะ เป็นภาพตอนเด็กกับตอนโตนะคะ เป็นรูปเรามองหน้ากันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่ข้อความด้วยในแอป CapCut นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแม่แบบนะคะ ที่กำลังฮิตเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดูคำสั่งนะคะ ก็สมมุติทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหมคะ ทุกคนก็กดที่วิดีโอนะคะ อยู่ stop เนาะแล้วทุกคนก็แตะค้าง ทุกคนจะเจอคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนะคะ ทุกคนก็จะเจอคำสั่งนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนก็สามารถคัดลอกไปได้เลยนะ ถ้าสมมุติใครคัดลอกไม่ได้อะมันจะอยู่ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งคำสั่งไว้ข้างหลังคลิป แล้วทุกคนก็แคปหน้าจอ แล้วก็ทุกคนก็ไปสแกนในไลน์ก็ได้นะคะ เป็นข้อความเนาะ ก็นี่นะคะ อย่างแรกเราก็เข้ามาที่ Gemini เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนจะสร้างภาพด้วยรูป AI ก็ได้หรือว่า Gemini อันที่ 2 ก็ได้นะคะ ทุกคนก็กดที่บวก อัปโหลดไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ก็เลือกคลังรูปภาพก็เลือกมาหนึ่งรูปที่หน้าเราชัดๆเนาะอยากจะให้มันออกมาเป็นชุดไหน ทุกคนก็เลือกเป็นชุดนั้นนะคะ อันนี้อุ้มเอาชุดนักศึกษานะคะ ทุกคนมันก็จะออกมาเป็นภาพที่ทุกคนเห็นเมื่อตอนต้นคลิปเนาะเป็นแบบนั้นนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นผมสั้น ตอนโตมันก็จะเป็นผมยาวนะคะ ก็ใช้เวลาประมวลผลสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าคำสั่งเราค่อนข้างละเอียดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอันที่เสร็จแล้วนะคะทุกคน พร้อมหรือยังนี่นะคะ ก็จะได้เป็นโทนแนวภาพยนตร์แบบนี้เลยนะคะ คือแบบ AI แบบทำถึงมาก รัก AI มากนะคะ Gemini ก็ได้หรือ ChatGPT ก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าแบบแม่นยำก็คือ Gemini นะคะ GPT ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตใน Gemini ซะมากกว่าเนอะเพราะว่าภาพมันแบบไม่ค่อยเพี้ยนนะคะ นี่ทุกคนก็สามารถกดที่ภาพบันทึกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะคะ ไว้ทำตามได้
มาในส่วนอันนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่แอป CapCut เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะคะ อันนี้ก็มาที่แม่แบบ เราก็พิมพ์ไปว่าคุยกับตัวเองตอนเด็กนะคะ ทุกคน มันก็จะเจอแม่แบบเยอะแยะเลยนะคะ ประมาณ 2-3 อันเนาะ อันนี้ที่อุ้มใช้นะคะ คืออันแรก ดูแบบ ดีแล้วอะ มันดูดีอะก็เลยเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็ใส่รูปที่เราสร้างจาก Gemini นะคะ เราก็สามารถกดที่ข้อความแล้วเราก็เลื่อนได้เลยนะ ปรับให้มันอยู่ตรงกับรูปเรานะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนตัวอักษรก็ได้นะคะ หรือแก้ไขข้อความก็ได้ก็กดตรงแก้ไขนะคะ ทุกคนมันก็จะแก้ไขให้เรานะคะ แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย แต่ตอนนี้ CapCut รู้สึกว่าช่วงนี้โฆษณาจะเยอะไปนิดนึงนะคะ ทุกคนกว่าจะบันทึกได้อะไรได้ก็นั่นแหละเนาะ ก็ใครอยากจะสร้างรายได้ก็ CapCut ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ ลองศึกษาดูนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนโหลด